เรานะฮะ ตอนนี้เราก็ กลับมาอีกช็อตหนึ่งนะฮะ กับทางลงของ ผาน้ำย้อยนะฮะ เรามาดูกันนะฮะว่าตรงนี้มันจะสูงมากขนาดไหน มองจากมุมนี้นะฮะมองรอบๆรอบๆก็จะขึ้นไปข้างบน ข้างบนโน้นฮะ ไกลเหมือนกัน อ่าแล้วก็เราจะเดินลงไปเรื่อยๆนะฮะ เดินลงไปเรื่อยไปเรื่อยๆนะฮะ จะมองเห็นนะว่ามันมี บันไดลงไปเป็นขั้นเป็นขั้นนะฮะ สวยงามทีเดียว <sighs> เหนื่อยเหมือนกัน ร้อน อ่าอ่าอ่ามี เป็นข้างล่างเป็นที่ขึ้นมาเหมือนกันนะ ที่เดินขึ้นมาชมวิว ตรงนี้เป็นธรรมชาติที่สวยมากนะฮะมองดูฮะมองลงไปนะ มองไปข้างล่างก็จะเป็น บันไดยาว วันนี้ผมจะพาเดินลงไปจนถึงข้างล่างเลยนะข้างล่าง ที่ต่ำสุดเลย เพราะว่าเราดูมองจากข้างบนเราจะเราจะไม่มองเห็นว่า วิว ถ้าเราเดินจาก ถนนฝั่งโน้นเราจะไม่เห็นว่า วิวอยู่ตรงนี้เป็นวิวที่สวยมาก จากที่เรามองลงไปเห็นนะ ดูนะครับ สวยงามทีเดียว ใครที่ยังไม่เคยมาก็แนะนำนะให้มาเที่ยวที่นี่ได้ สวยงาม ที่อำเภอหนองพอกนะจังหวัดร้อยเอ็ด ผาน้ำย้อยหรือว่าเจดีย์ชัยมหามงคลนะ แถวบ้านเอิ้นผาน้ำย้อย เป็นวิวที่สวยงามมากเลยครับ อยากให้ทุกคนได้เห็นให้ทุกคนได้มาเบิ่งกัน ดูนะครับมองไปจะเห็นเป็น วิว ทิวทัศน์ที่สวยงามมาก แล้วก็ข้างล่างนี้เลย อ่าโอเคไหม <laughs> ได้ อย่างนี้เหมือนกันขึ้นไปข้างบนก็เหมือนกัน โอเคนะ ห้ามลงเจ็บ <laughs> เดี๋ยวผมจะ ถ้าผมมีโอกาสมาผมก็จะมาอัด ไว้ลงไปให้ดูเหมือนกันนะ ไม่ว่าจะใกล้หรือไกลยังไงก็เข้ามา แวะมาชมมาเที่ยวกันได้นะ เพราะตรงนี้เป็น ที่ที่แบบท่องเที่ยวที่น่าท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะ ที่ผมไปมา ยังไม่ถึงเลยข้างล่าง อ่ะ เดินต่อไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็จะกลับละ ไม่ ไม่ที่จะเห็นแต่มีแต่ นักท่องเที่ยวนะที่เดินมากับถนนแล้วก็ ขึ้นลงกับรถนะฮะ ไม่ค่อยมีเดินตรงนี้เพราะว่ามัน เหนื่อย รู้สึก เมื่อย แต่ก็ได้วิวงามๆก็โอเคครับ <laughs> นี่แหละ ใกล้ละใกล้ละ ใกล้จะถึงละ ใกล้จะถึงที่ลง อ่า ในที่สุดก็ โอเคครับ ถึงที่ลงจุดหมาย ใช้เวลาเดินประมาณ ถ้าเดินจริงๆก็ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที แต่นี่ก็ ถ่ายรูปแล้วก็ชมวิวมาด้วยนะฮะ ส่วนมากก็จะเป็นอย่างนั้น ชอบก็มาเที่ยวกันได้นะที่นี่ บ๊ายบาย